หมาน้อยโบโบกับป่ามหัศจรรย์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีหมาน้อยขนปุยชื่อว่าโบโบ โบโบเป็นหมาที่ขี้สงสัยชอบดมชอบเดิน และชอบค้นหาเรื่องราวแปลกๆ อยู่เสมอ วันหนึ่งโบโบได้ยินเสียงกระซิบลอยมาตามลม ป่ามหัศจรรย์อยู่ทางทิศตะวันตกมีของวิเศษรออยู่ โบโบสะบัดหางด้วยความตื่นเต้น ของวิเศษเหรอ ต้องไปดูให้ได้ เขาจึงเก็บกระเป๋าเล็กๆ ใส่กระดูกของโปรดขวดน้ำ และผ้าห่มผืนจิ๋ว จากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังป่าทางทิศตะวันตก การเดินทางเริ่มขึ้น ในป่าโบโบเจอกับสัตว์ต่างๆ มากมาย เขาช่วยกระรอกเก็บถั่วช่วยนกน้อยที่ปีกเจ็บและช่วยเต่าที่ติดอยู่ในร่องน้ำ สัตว์ทุกตัวต่างประทับใจในความใจดีของโบโบ พวกมันมอบสิ่งของเล็กๆ ให้โบโบเป็นของขวัญตอบแทน กระรอกให้เมล็ดทองคำ นกให้ขนนกวิเศษ เต่าให้เปลือกหอยสีฟ้า เก็บไว้นะวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยเธอได้ พวกเขาพูด ปราสาทกลางป่า เมื่อโบโบเดินลึกเข้าไปในป่าเขาพบกับปราสาทไม้ใหญ่กลางป่า มีประตูสูงและเงางามแต่ปิดแน่นหนา บนประตูมีข้อความว่า ใครที่นำของแห่งมิตรภาพสามอย่างมา จะผ่านประตูนี้ได้ โบโบรีบหยิบเมล็ดทองคำขนาดนกวิเศษ และเปลือกหอยออกมา ทันใดนั้นประตูก็ค่อยๆเปิดออก ของวิเศษ ภายในปราสาทมีต้นไม้เรืองแสงและแสงวาบวาบสวยงามราวฝัน ตรงกลางมีกล่องไม้เล็กๆ เมื่อโบโบเปิดออกเขาพบเพียงกระจกเงา แต่เมื่อเขามองในกระจก เขาเห็นภาพของตัวเองช่วยเหลือเพื่อนๆตลอดทาง ข้อความหนึ่งปรากฏในกระจกว่า ของวิเศษที่แท้จริงคือหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและมิตรภาพ โบโบยิ้มกว้างหางกระดิกอย่างมีความสุข แล้วเขาก็เดินกลับบ้านพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแสนวิเศษ